สวัสดีครับคุณพ่อครับ ในฐานะที่คุณพ่อศึกษาพระไตรปิฎกมานานหลายปี อ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอให้คุณพ่อช่วยอธิบาย สามความหมายนี้ครับ หนึ่ง พระธุดงค์ สอง พระกรรมฐาน สาม พระนักพัฒนาครับ
คือสมัยนี้ชาวพุทธเราเข้าใจผิด เข้าใจผิด คือไปไปเห็นพระที่ท่านแบกแบกร่มที่เป็นร่มกรดนะแล้วก็ถือถือบาตรเนี่ยเดินเดินมาเนี่ยก็คิดว่าเป็นพระธุดงค์ที่จริงการถือธุดงค์เนี่ยมีสิบสามธุดงค์สิบสามข้อตามพระไตรปิฎกนะอย่างเช่นอยู่ป่าช้าเป็นวัด อยู่ป่าเป็นวัด อยู่โคนไม้เป็นวัด แล้วก็ไม่นอนเป็นวัดอย่างนี้เป็นต้นสิบสามข้อ
ขอโทษนะคะ วัดนี่
เป็นวัด
วอ
เป็นวัดหมายความวัดตละ เป็นวัดวัดตละหมายความว่าอ่าเป็นปกติประจำอ่ะตั้งแต่ท่านบวชเนี่ยท่านถือเป็นวัดอย่างเช่น พระมหากัสสปะเนี่ยท่านอยู่ท่านเลิศทางธุดงค์ใช่ไหมท่านไม่นอนเป็นวัดอย่างอย่างพระสารีบุตรเหมือนกัน ท่านอายุร้อยยี่สิบปีไม่เอนเอนหลังลงบนเตียงเลย ตลอดร้อยยี่สิบปีเรียกว่าเป็นวัด ทีนี้เราก็ไปไปพูดว่าเนี่ย พระธุดงค์คือคือเราไปเข้าใจพระที่จำพรรษาอยู่ตามกุฏินะพอออกพรรษาก็เดินเดินมาเดินผ่านป่า แล้วก็มาปักกรดอยู่ห่างบ้านคนสักเล็กน้อยเลยแล้วก็มาบอกบุญเลี่ยลาย นั่นไม่ใช่พระธุดงค์นะอยู่กรดไม่มีนะในสมัยพุทธกาลนะอยู่โคนไม้เป็นวัดก็อยู่โคนไม้ไม่มีที่จะมามีร่มที่เรียกว่ากรดไม่มี อยู่ป่าเป็นวัดก็อยู่ป่าไม่มีอยู่ในกรดเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเพี้ยนไปหมดอะเพี้ยนไปหมดนี่จริงๆนี่เราพูดด้วยความหวังดีต่อชาวพุทธนะแล้วก็ที่ที่ชลบุรีหลายปีมาแล้วตอนนั้นเป็นเป็นนายทหารยุทธการกรมทหารราบที่สองก็มีข่าวพระธุดงค์เนี่ยเรามามาปรากฏอยู่ที่ที่ใกล้หมู่บ้าน แล้วก็มีโจรสองคนโจรขี้เมาไปขอเงิน ขอเงินพระธุดงค์เพราะท่านบอกบุญเลี่ยรายใช่ไหมแต่พระไม่ให้เพราะพระไม่ให้พระท่านไม่ให้เงิน โจรสองคนนั้นก็ใช้ไม้ทุบศีรษะพระมรณภาพเนี่ย แล้วแล้วมีคำพูดอย่างพระกรรมฐานไม่มีนะ พระในสมัยพุทธกาลท่านมีกิจสองอย่างคือคันธธุระกับวิปัสสนาธุระ คือเจริญกรรมฐานอยู่แล้วแต่สมัยนี้มาแยกเป็นพระกรรมฐาน ไม่มีในสมัยพุทธกาลในพระทุกรูปต้องเจริญสติปัฏฐาน แล้วมีอีกคำคือว่าพระองค์นี้เป็นพระนักพัฒนาไม่มี พระพุทธเจ้าตรัสกิจของสงฆ์มีสองอย่างคือคันธธุระและวิปัสสนาธุระไม่มี นะพระนักพัฒนาไม่มีใช่ไหม ทีนี้ที่เรา เรามาพูดอย่างเงี้ยเพราะเราต้องการที่จะ ปกป้องพระพุทธศาสนาสมมุติว่า เราเดินทางด้วยเรือสำเภา ไปลำเดียวกันเนี่ยแล้วมีคนเอาสิ่วเอาค้อนมาเนี่ยทำทีจะเจาะเจาะเรือเนี่ยเราก็ต้องรีบเข้าไปห้ามสิเพื่อรักษาคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้าไว้มิฉะนั้นก็เพี้ยนไปหมดเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราชาวพุทธที่รักพระธรรม คำตรัสสอนของพระพุทธเจ้า จงมั่นคงในพระไตรปิฎก สิ่งใดที่ตรวจสอบดูแล้วไม่มีพระไตรในพระไตรปิฎกพึงทิ้งเสียทีเดียวตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ใน มหาปเทสสูตร